สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนเด้อจ้าเด้อเลิกงานแล้วจ้า พี่น้องเบิ้งสุดแน่ อวดสุดก้อนอวดสุดก้อนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ่ อยู่นี่ไปแหงกันเด้อพี่น้องเอา โซ่สุดโอ้ย โซ่สุดก่อน โซ่สุดนะ สุดนอนเด้อค่ะสุดนอนเด้อค่ะ บ่ธรรมดาเด้อค่ะ เรากินตำบักหุ่งตำบักหุ่ง มาได้จ้ากินตำบักหุ่งนำกันเด้อ อันนี้คือผักได้จ้าซื้อมา ตำบักหุ่งซื้อมาจ้า บ้านไอวุฒ เจ้าเก่านะคะ ตำทะเลพี่น้องตาแซ่บแห้ง หอมปลาแดกค่ะ ว่าย่านกระเด็น ว้าวทุกคน ดูน่าอร่อยมาก ดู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 นี่ เดี๋ยวจะเทใส่จานเด้อพี่น้องเด้อบานนี้เด้อ เทใส่จานเด้อ เทใส่จานนะคะ ได้หลายคักพี่น้อง อันนี้30แฮมเด้อจ้าพี่น้อง30แฮม ข้าวเหนียว5แฮมพี่น้อง30แฮมตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทจ้าพี่น้อง200กว่าบาท ถือว่าบ่แพงเด้เนาะเพิ่นขายบ่แพงจ้า ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็อุดหนุนเพิ่นได้เด้อจ้าบ้านไอวุฒเนาะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ถ่ายให้เห็นชัดๆเลยพี่น้องป๊าด มีปลาหมึกเด้อจ้ามีกุ้งเด้อจ้ากุ้งก็ลวกแล้วเด้อจ้าบ่แม่นกุ้งดิบเนาะหมึกก็เฮ็ดสุกแล้วปลาหมึกจ้า แล้วก็มีใบขี้เลื่อยพี่น้องใบขี้เลื่อยผักชีฝรั่งนี่มันหอมนำตัวนี้ล่ะ ก็จะมีถั่วนะจ้า แล้วก็มีปูดองด้วยจ้าพี่น้องจ้าปูดองจ้า นี่แหละของแซ่บของนัวพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกสุดยอดเด้พุ่นน่ะ น้ำปลาแดกสุดยอดว่ามาแล้วน้ำลายแตกจ้า มากินข้าวนำกันได้อนี่ มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน มา อาแขกมากิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah. นี่ already.
Sticky rice.
Yes. Sticky rice.
ข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ้าข้าวเหนียวเด้อนี่ข้าวเหนียวไปซื้อมา5แฮมพี่น้อง คุ้มคุ้มคุ้ม5แฮมได้หลาย พาแขกกินอีกแล้วเมื่อนั้นก็พาแขกกิน ล้างมือเราเด้อจ้าพากันล้างมือเราจ้า นี่นี่นี่ I have ส้มตำ
ส้มตำ
เผ็ดเผ็ด
ส้มตำ Oh, good enough.
อุ้ยเอาเขาขึ้นพร้อม
Move this spicy.
เฮียเฮียเอาเขาขึ้นพร้อมโอ้ยพริกเม็ดเดียวกับว่าเอ้ย ซีฟู้ด
Yeah, sure, seafood.
What you need? This okay. อ่า อืมอ่ะเขาติดปาก
Supply.
แซ่บหลาย
Yeah,
แซ่บหลายๆนะ
supply.
สุนัข เด็กทิชชู่ให้นะ นัวนัวพี่น้องนางกินได้บ่หลายพี่น้องคำสองคำนี่ล่ะเพราะว่านางบ่กินเผ็ดเด้อจ้ะนางบ่กินเผ็ดนางบอกว่าให้สั่งบ่เผ็ดพะนะซันนี่ก็มากินเผ็ดแน่น้อยหนึ่งนอกกับบ่เผ็ดแห้งดอกแต่ว่าก็นางอยากสั่งแบบจืดๆจังซี่แหมนางกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะซันนี่นางบ่กินมาเด้อจ้ะหมดแต่เลิกงานพี่น้องหน้ายังบ่ล้างอยู่นี่ตุ้มหูก็ยังบ่ถอดแซ่บแซ่บตะนายปูก็มีกุ้งก็มีปลาหมึกก็มีพี่น้องพูดนะผู้ใดสิกินน้ำมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อจ้าเดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นนะจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินน้ำแมลงดึกๆแถวบ่ดีฟังนี่เขาให้ผักมาพร้อมผักกะหล่ำแซ่บแซ่บแซ่บ
Supply spicy too much.
Yeah, spicy.
พี่น้องทางไทยมากินนำกันเด้อ มุดจอออกมาเลยนี่เบิ่งอยู่นี่มุดจอเข้ามากินนำกัน มุดจอเข้ามาเลย
แขกไปอาบน้ำพี่น้องกินคำเดียวแค่ว่าแขกเผ็ดนะ นางมักอยู่พอมีซีฟู้ดแต่ว่านางบ่มักเผ็ดพี่น้อง ไม่ได้ปูดองเลยนี่เนาะ สมอยากพี่น้องสมอยาก ขนาดตั้งเราบ่เผ็ดพี่น้อง ถ้าตั้งเผ็ดก็ว่าตายพี่น้อง
เดี๋ยวไอ้มื้อหลังบ่มี ถ้ามื้อหลังว่างๆสิมาเว้าเรื่องการใช้ชีวิตของสาวประเภทสองเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องฮู้บ่ การใช้ชีวิตของสาวประเภทสองอยู่นี่มันบ่ได้ง่ายเลยเด้ ไม่ได้ง่ายแล้วก็บ่ได้ยากพี่น้อง มาเด้อ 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 ครับ เป็นรสชาติที่มักเลยเด้อจ้ะก็เลยแบบว่าติดใจเนาะ มื้อนั้นก็ไปสั่งซื้อมากินมื้อนี้ก็ไปสั่งซื้อมาอีกจ้ะพี่น้องแซ่บร้านไอวูด ผู้ใดอยู่อาบูดาบีไปอุดหนุนเพิ่นได้อยู่จ้ะ พี่น้องคนอีสานจ้ะคนอีสานนำกันนี่ล่ะ เผ็ด พี่น้องเผ็ด อาวุธลับ อาวุธลับพี่น้อง เผ็ดก็ต้องกินอันนี้ล่ะค่อยเข้ากันนะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งกับน้ำโค้ก แซ่บแซ่บ น้ำตาไหลแล้วพี่น้อง เผ็ดหลาย พี่น้องลูกกุ้งกับมี พี่น้องเบิ่งลูกกุ้ง ลูกกุ้ง baby กุ้ง you know baby กุ้ง baby กุ้ง you know กระติกข้าว you know กระติกข้าว กระติกข้าวดิกระติกข้าว from Thailand กระติกข้าว เผ็ดหลาย โอ้ sorry
Mm.
พี่น้องมาอยู่เมืองนอกภาษาอังกฤษกับปูปูปลาปลาพี่น้องเอ้ย ก็ถือแน่ผิดแน่ไปจังซั่นล่ะ พอสื่อสารกันรู้เรื่องซื่อๆพี่น้องบ่ได้เก่งหยังดอกมาอยู่เมืองนอกก็ได้ ปูอย่างบุนี่บ่กล้ากินแหม ย่านผิดกระบูนกระเทยย่านผิดกระบูน บ่กล้ากินปูพี่น้องเบิ่ง ปูอย่างบุนี่ กระเทยบ่กล้ากินย่านผิดกระบูน ก็จังหวะ เลิศเลอเปอร์เซอร์ อร่อยแซ่บ ผู้เด็กกินตำบักหุ่งบ่ผิดหวังเด้อจ้า ตำทะเล เนื้อย่างเพิ่นก็ขายเด้อพี่น้องเนื้อย่างก็ขาย อาหารตามสั่งก็ขายเด้ออาหารลาว บ่ว่าแต่มีส้มตำเด้มีอย่างอื่นพร้อม อิ่มละ เบิดละพี่น้อง แกงเบเลน อันนี้ซันนี่บ่กินนะจ้า บักเขือเคี้ยบ่กินเด้อ เป็นคนบ่ค่อยมักนะพี่น้อง แต่มันมีประโยชน์หลายเด้อบักเขือเคี้ยก็ได้ มันนี่บ่มัก
Sorry.
สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วพี่น้อง สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อิ่มแล้ว อยู่สุขสำบายเด้อจ้าพี่น้องจ้าโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเยือนเด้อพี่น้องเด้อโควิดกะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโควิด อีโควิด อีหน้ามึน ด่าไล่ปานใดก็บ่ไป ยังสิกลับมาอีกอยู่ ดูแล take care เจ้าของเด้อจ้า ไปไสก็ใส่หน้ากากเนาะพี่น้องเนาะฉีดเช็ดแอลกอฮอล์ดีๆเด้อพี่น้องเด้อซันนี่เป็นห่วงเด้อจ้า อยู่ทางพี่ ทางเมืองแขกอะคนติดเชื้อหลายคือกันพี่น้อง ย้อนอีโควิด น้องคุณโควิดนี่ล่ะ ไปแล้วบ๊ายบายจ้าทุกคน รักทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะซันนี่ฮักทุกคนเด้อจ้า พูดผิดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย